แต่ก่อนก็ไม่รู้เข้าใจแตงโมแต่ว่ารู้แล้วก็ตามแตงโมอย่างนี้
ค่ะ รู้จักแตงโมมาตั้งแต่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตใช่ไหมแต่แล้วก็คืออาจจะติด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เสียใจหมดเลย
แต่เขาเลยกนะอาจจะตัดสินเธอจากข่าวจากอะไรใช่ป่ะ
ใช่จะเป็นมีมีโพสโพสไหมที่
แต่พอแบบว่า
TikTok TikTok จริง
อ่าอ่า
เพราะที่ TikTok จริงก็บอกว่าแตงโมยังไงแต่กงทำอะไรแล้วก็ทำไมเป็นเป็นนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็มีโพสเหมือนกัน
อ่า ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะวัน
ถ้าหากว่าวิญญาณแตงโมรับรู้ได้อยากจะบอกอะไรกับแตงโมคะ
ก็บอกบอกว่าแตงโมเขาเขาเป็นกล่องอยู่ยังอยู่ใช่ไหมเขาก็กลัวว่าเขาทำอะไร
อ่า
ให้ทำอะไรก็ไม่ถูก
อ่า
กลัวกลัวเขาทำอะไรไม่ถูกใจ
อ่า
แล้วก็ไม่ไม่กลัวไม่กลัวไม่มีคนชอบเขาแต่ว่าอย่าบอกว่าบอกว่าไม่ต้องกลัว
ค่ะ ตอนนี้ทุกคนรักแตงโมใช่ไหมคะอ่า
ใช่ก็เป็นเป็นนี้ก็ทุกคนก็รักเขานาเจอตอนนี้ก็อยู่ที่เวียดนามอยู่ที่เป็นคน
ค่ะ